มาเปิดประตูสู่อาณาจักรมังกรอันยิ่งใหญ่และงดท่ามกลางความเจริญงดงามของอารยธรรมจีนอันล้ำค่าแผ่นดินใหญ่แห่งนี้ได้เก็บงำทรัพย์สมบัติทางธรรมชาติไว้นับล้านชิ้น
งาม ค่า ไว้
สัมผัสแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ด้วยตาของคุณเที่ยวไปกินไป
เอง
อี พี นี้เรายังอยู่กันที่ประเทศหลังจากที่
จีน
อี พี ที่แล้วเราได้ไปเที่ยวหุบเขาเสือกระโจนอุทยานธารน้ำขาวกันมาแล้ว
และ
อีพีนี้เราได้มาเที่ยวกันต่อที่เมืองโบราณแซงกีเมื่อเราก้าวเข้าสู่เขตเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศอันแสนของสถาปัตยกรรมจีนในสมัยโบราณการเดินชมตรอกซอกซอยเล็กๆเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารและบรรยากาศการค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองดังในอดีตเช้าวันใหม่เราได้เดินทางกันมาที่วัดลามะผัดบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์และเรียนรู้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของพระสงฆ์ลามะนะครับหลังจากนั้นเราได้เดินทางต่อไปยังสระมังกรชื่นชมความงดงามของอุทยานที่กว้างและน้ำในบึงที่ใสสะอาดมากจนสามารถสะท้อนภาพวิวของภูเขาหิมะเห็นได้อย่างชัดเจน
นะครับ ล่า เมืองเก่า คลาสสิก สนุกกับ อัน และ เลยนะครับ สัม และ ดำ และใหญ่ ให้
จากนั้นเราได้เดินทางต่อกันไปที่เมืองโบราณลี่เจียงชื่นชมชีวิตความเป็นอยู่แบบโบราณนะครับภายในเมืองโบราณของฝากและของที่ระลึกจากนั้นเราได้เดินทางต่อไปยังภูเขาหิมะมังกรท่ามกลางเทือกเขาหิมะสูงชันคลุมไปด้วยสีขาวนวลของหิมะแชงกีล่าหรือขุนเขามังกรตั้งตระหง่านอยู่เสียดฟ้ายามที่แสงอาทิตย์ส่องสะท้อนกับหิมะบนยอดเขาสีมันจะเปล่งประกายระยิบระยับเหมือนมังกรขาวนุ่มสีขาวนวลแสนเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์จนยากที่จะบรรยายเราได้โดยสารกระเช้าไฟฟ้าขึ้นสู่จุดชมบนเขาหิมะมังกรได้สัมผัสความหนาวเย็น
ชื่นชม มี มากมายนะครับ หยก ที่ปก มี หยก ฟ้า นวล ขน สงบ ใจ ได้ วิว หยก และ
ยิ่งใหญ่ของภูเขาแห่งนี้ ซึ่งบอกเลยว่าจากนั้นจะพาเพื่อนๆไปชมหุบเขาพระจันทร์สี
หนาวมาก
ทานน้ำ
น้ำเงินที่เป็นเชิงชั้นหินปูนสีจากนั้นนะครับเรามาชมโชว์
จากขาว
Impression ลี่ที่ได้เนรมิตภูเขาหิมะมังกรหยกเป็นฉากซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาใช้นักแสดงมากกว่า
เจียง ซึ่งหลัก
หกร้อย ชีวิตเลยเป็นยังไงกันบ้างครับ
นะครับ
นี่คือการเดินทางครั้งพิเศษที่จีนว่าทุกท่านจะชอบคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปท่องเที่ยวสนุกๆแบบนี้สำหรับวันนี้เที่ยวไปกินไป
หวัง นี้
by Maxis Shop ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนละ
ภูเขาหิมะมังกรหยก